ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองโบราณ ตอนนี้เรากิน ฟุตลองอยู่นะครับกำลังบล็อกเบลอยู่นะครับ
มีคนเป็นล้าน
ไม่มีคน
โควิด
โควิดระบาด โอ้ยเวียนมันไปดู
ปิด6 โมงเลยนะครับก็มากันได้เลยฮะแล้วก็นั่งปิกนิกวันนี้ก็ของมาเต็มเลยของกินตอนเที่ยง กินได้เย็นๆเลยครับขนมเต็มไปหมดนี่ฮะ อันนี้
ป๊าป๊าครับดูได้เร็ว
อะไรเอ่ย
นู่น
โอ้พระใช่ไหมโอ้สร้างเร็วเลยเนี่ยจะเสร็จอยู่ละ อันนี้37คืออะไรพระธาตุนครศรีธรรมราชนะครับพระบรมธาตุวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ใหญ่โตนะ
จะแตกแล้วเนี่ย
แล้วเราก็ต้องไปไหว้พระตรงฝั่งนู้นกันก่อนนะครับตรงนี้นะฮะ อันนี้จุดที่2ครับ ที่เข้ามาชื่อพระธาตุชัยยาสุราษฎร์ธานีนะครับ
อย่าหยิบอะไรกินเลย
โอ้โหคนนี้ยังกินไม่เลิกอยู่เลยครับของกินเต็มเลย นี่แต่ก่อนเป็นตลาดนะครับตั้งแต่โควิดก็เงียบหงอยไปเลยนะฮะ เอ้ยโทษทีเงียบเหงาไม่ใช่เงียบหงอย
ยับเหงาเงียบหน่อยไหนเหมือนกันบอกมาก่อนป๊าป๊า
ไม่รู้เลยพูดผิดเนี่ย อันนี้กินอะไรล่ะครับเนี่ย อุ้ยเดี๋ยวฟันหลุดแน่วันนี้ได้เห็นฟันหลุดแน่ <laughs> โยกก็โยกแล้ว อ๋อถึงแล้วครับนี่ อันนี้เกือบจะล่าสุดของเขานะครับที่เขาทำ ใหญ่โตอลังการสร้าง อย่าดม เข้าไปดูกันนะครับ นี่ไม่มีคนก็สกูตเตอร์ได้ พระอินทร์ โห นี่ครับ ใหญ่โตอลังการสร้าง มาช่วงนี้ดีนะครับ เขายังเปิดอยู่ไม่รู้วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายหรือเปล่า นะครับ เพราะเห็นว่าจะมีประกาศ ใดๆเพิ่มขึ้นมานะครับ พระนาคปกนะครับ นี่ครับอ้าวไอ้คนนี้เอาจักรยานเข้ามาได้ไงเนี่ย ฝั่งนู้นมีอะไรไหมพี่ดวงไปดูดิ
ไม่มีอะไรอ่ะข้างใน
นี่เขามีการ ปิดผิวนะครับด้วยตัวพิมพ์นูนนะครับ ต้องจอดรถครับ
เราไปฝั่งนู้นมาเราฝั่งนู้นไปอ่ะ
ต้องจอดรถไปครับเดี๋ยวป๊าป๊าเข้าไปดูให้ อ๋อข้างในไม่มีอะไรครับ เป็นที่โล่งๆเรามาดูฝั่งนี้
แต่ว่าเราสามารถผ่านไปฝั่งนู้น
ตรงนี้จะเป็นพระที่มีพระองค์ใหญ่ๆไงด้านหลังไง นี่ไงมีพระอีกสาธุ
นี่ยกล้อเลยนะ
ไหว้พระก่อนดม นี่หลวงพ่อป่าเลไลมามาชอบไหว้ สาธุ
สาธุ
แล้วคนนี้ล่ะ วันนี้ นักท่องเที่ยวคนแรกหรือเปล่าเนี่ยโดมเนี่ย
ป๊า
นี่โอ้ย พระยืนองค์ใหญ่ นี่เหมือนที่ยายอะเจอตานี่ไงเห็ด เห็นไหมโอ้ต้นมะขามนี่ใหญ่มาก
อ๋อต้องจำได้แล้วว่าเอามาใส่พี่ตกปลาไง
ก็ตอนนี้ที่มานะครับก็มีคนอยู่ประมาณ มากเลยครับ2 คนครับใครบ้างครับ นี่ชื่ออะไรครับคนเนี้ย
ชื่อ DomeXray
DomeXray แล้วนะตอนนี้เปลี่ยนชื่อ DomeXray แล้วก็รีจีนใน Gmail ได้นะครับใน Google ได้
ว่าจะไม่ได้หรอ
อ้าวแล้วเลี้ยวไปทางไหนเนี่ย อ๋องงทางไหนเอ่ยทางไหนเอ่ย ทำเป็นทางวนเลยนะครับคนจะได้ เดินเข้ามาอย่างมีความสุขและเพลิดเพลิน เข้าไปดูข้างในนะครับวันนี้เราจะได้ปีนขึ้นไปข้างบนละอยากปีนมานานละ นี่ก็ครึ้มๆหน่อยนะครับแต่บรรยากาศดีครับ
ขอดูก่อนได้ไหมเนี่ย
มาเป็นครอบครัว เราทำความสะอาดเรียบร้อยกันเลยครับดูสิ เข้ามาถึงก็เจอก่อนเลยครับ ทุจ้าระวังตกนะครับมีสเต็ป จำได้ว่ามีทางขึ้นอยู่ทางหนึ่งตรงนี้นะครับ นี่เขาทำอะไร modify เหรอ หรือซ่อมเนี่ย ตัวไม้ก็เริ่มผุเป็นบางส่วนแล้วนี่เป็นโค้งนะครับดูดิ เขาทำเป็นโค้ง โค้ง อันนี้เป็น อรหันต์ทำจากไม้นะครับ เรามีรอยต่อของไม้ด้วย นี่ผุมันเริ่มผุโอ้นี่แกะออกมาเป็นชิ้นเลยครับ อ๋อกำลังใส่หน้าใส่ตัวนี้มากกว่าครับตรงเนี้ยมัน ออกมาทำสี แล้วนี่อะไรครับ
นั่นไง
โอ้โหนี่
ไปเลยว่ะขึ้นไปก่อนนะ
ค่อยๆสเต็ปครับเราก็ค่อยไป
มีแต่ฝุ่น
Don't touch anything นะมีแต่ฝุ่น วันนี้ได้ขึ้นข้างบนแล้วครับ ดูด้วยนะที่พื้นนะเวลาเดินนะว่าพื้นมันมีนี่พี่คุณ Don't touch anything นะนี่ทางนี้ this way ฝุ่นบานเลย ว้าวสาธุสาธุสาธุ
มีสามชั้นเอง
เฮ้ย มีเหมียวเหมียวด้วย แต่มองไม่เห็นอะไรนะครับเพราะถูกบังด้วยด้านนอก มองไม่เห็น ตรงนี้เหมือนของใครครับเนี่ย
ห้องได้
ทางเข้าเป็นสิงโต ลิ้นเหมือนเลยครับดู การทำ sizing scale แต่ข้างข้ามมันยังไม่เท่าไหร่แต่ข้างนี้ โอ้เฮ้ยมาละ นี่ครับไก่โดมไก่ดื้อ เฮ้ยข้างในมันมืดตึ๊ดๆไก่ดื้อเข้าไปดูดิ ไฟฉายมาปะไก่ดื้อ เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไร เป็ด อุทัยทีไว้ก็อุทัยทีวี โอ้นี่เขาจำลองเป็นนรกเลยนะครับโอ้โห บรรยากาศมันหลอนน่าดูเลย นี่มีเซ็นเซอร์หรือเปล่าเห็นตายาย ขึ้นไปข้างบนกัน มากลางคืนนี่ก็หลอนเหมือนกันนะเนี่ย ข้างบนแจ๋วเลยครับ โล่งเลยโอ้โหมานั่งกินข้าวมากเลยตะเกีย โอ้มีผ้าม่านด้วย
เอาไปเลย
เฮ้ยโดมตรงนี้น่าจะมานั่งกินข้าวที่สุดเลยวันหลังพาหมามาปาร์ตี้ตรงนี้ดีกว่า
ได้
นู่นไงมีสวนรุตชาติ ลงค่อยๆลง
ไม่ปุ๊บตาย
ระวังตกใจนะ คนทำก็ตั้งหน้าตั้งตาทำจริงเก่ง เฮ้ยด้านข้างมีอีกดู นี่ทำไมมีข้างเดียว ลองไปดู มีรูปวาด แต่นี่เป็นที่ยิงเคาน์เตอร์สไตล์แน่เลยดิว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  นี่ไปไหนเนี่ย ไอเดียดีโอ้โหมาถึงจนได้ครับ ที่ กรงนก ยูงนะครับ หายากจริงๆเมืองโบราณโอ้ดูตัวนี้สิคอสีเป็นน้ำเงินเลย
ไปเหรอว่าตอนนี้ตัวผู้หรือตัวเมีย
อ๋อตัวนี้สีตัวเป็นสีเขียวเลยเขียวมันทาสีเลยครับ
ตาครับรู้เปล่าว่าตอนนี้ตัวผู้หรือตัวเมียตัวเนี้ย
ไม่รู้ครับรู้ได้ไงครับบอกเลยสิ
ตัวเมีย
เพราะ
เพราะตัวมันไม่มีสีไง
อ๋อตัวผู้หล่อกว่า เต็มเลยไม่กี่ตัวเนี่ยเยอะมากเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
แล้วตัวเมียกี่ตัวเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 7ตัว แล้วตัวผู้1 2 3 4 5 6 6ตัวเอง
เห็นเขาบอกว่ามันจะต้องมีเป็นที่โล่งๆเขาลำแพนหาง
7ตัว เท่ากันนี่ เอ๊ะกลัวกลัว กลัว
เห็นชัดๆเลย ดูหัวดิเฮ้ย ดูดิเขาเหมือนเอาสีมาทาเลยโดม
ยงยงยง ยง ไอ้ปอก
พระพุทธบาทสระบุรีว้าว เฮ้ยไปแล้วครับคนนั้นไหนบอกจะขึ้นซอยกลาง โอ้พื้นทำสีขาวนี่แสบตาสุดๆเลยฮะขอบอก นี่ตอนเที่ยงโอ้โหแบบตาหลีเลยฮะ โอ้โหดูงาน เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูครับมุมสูงกันที่พระพุทธบาทสระบุรี เหมือนกับ งานไฟเบอร์นะฮะ เนี่ยวันนี้เมืองโบราณ วันที่ 9 กรกฎาคมปี 64 คนเพียบเลยครับเห็นไหมฮะ ถ้าไม่เห็นก็คือไม่มีนะครับ น้องเข้าไปกรุณาถอดรองเท้า take off your shoes
ไปดูข้างในนะ
โอ้โหข้างในเป็นกระจกครับ
แต่ไปตรงนี้ ไปข้างหลังสิ มีกี่คน
เฮ้ย ทำไมมีคนทะลุไปข้างหลังเต็มเลย ไหนโดมเต้นดิ
โอเค
ไม่ตรงนู้นแหละตรงนู้นแหละ โอ้โหเพียบเลยโอ้โหดูดิเขาโชกเท้าสเต็ปเพียบเลยกระจก <laughs> อย่าเหยียบอย่าเหยียบเดี๋ยวกระจกก็แตกนี่เขาจำลองที่รอยเท้าพระพุทธบาทคือเท้ารอยเท้าของพระพุทธเจ้า โอ้ยตรงนี้มาดูมาดูมาดู โอ้ยลมเย็นสบายฮะ นี่ไงที่ตะกี้โดมมาไง
แล้วพอด้วยกัน
นี่ไงจำได้ไหมตรงนู้นหรอที่เป็นกรงนกยูง
ใช่
โอ้ลมดีลมดี
แล้วเราก็จะเปิดไป ติ้ง
ลมดีฮะลมดี
ใกล้ๆไม่มี โอ้ยนี่เป็นหลายสเต็ปเลย
โอ้โหขึ้นไปถึงยอดข้างบนเลยคุณ
เราอยู่ที่เมืองโบราณ
ไปถนนนู่นเลยอะ รถชนไปเลยตูม เฮ้ยเจ๋งวันเนี้ย เวลาอัพต้องเทอร์โบนะ อัพต้องเทอร์โบยืนเลย เอา อ้าวโหถึง อ่ะลงเลยลงเลย turn back turn back one two three <laughs> มัน เมืองโบราณ
3 3 4